ตลอดเพราะที่ตัดผมมันล็อกเลย
ครับพี่น้องเกษตรกรครับ
สั้นจะยาวกว่านั้นไม่ได้
นะวิธีการปลูกเนี่ย
ใครจะมาตัดก็ต้อง
นะครับ หลังจากเราเตรียมแปลงมาแล้วเนี่ย เรา วิธีการเสียบก็เสียบ 45 องศา
ยาวไว้มันแตกบนมันฉีดยาไม่
นะครับ ตัดมาท่อนหนึ่งอ่ะ 20 เซน
ตำราหลายตำรา
นะครับ20 เซนอ่ะเหลือไว้ประมาณข้างบนเนี่ยประมาณสัก5 เซน6 เซนก็พอแล้วนะที่โผล่จากดินนะครับที่เหลือลงฝังลงไปในดินเลยนะครับ คือถ้าฝังไปในดินเนี่ยความสมบูรณ์ของต้นเนี่ยเห็นไหมครับนะ มันจะสมบูรณ์มาก นะความแข็งแรงแล้วรากที่ออกเนี่ยมันยึดเกาะได้ดี นะแล้วก็การเสียพลังงานในการดูดอาหารเนี่ยจะน้อย นะถ้าเปรียบเทียบกับที่ท่อนที่ยาวมันเนี่ยโอ้โหที่จะดูดขึ้นมาถึงต้นมันก็เรียวเล็กนะจะหาแสงแดดอย่างเดียว นะนั้น ให้พี่น้องเกษตรกรนะ ได้นำ คลิปเนี้ยไปปฏิบัติในการปลูกนะครับ นะ เสียบเข้าไปเลยครับ15 เซน จาก20เสียบลงไป45 องศานะครับอย่างเห็นต้นเนี่ยสมบูรณ์ไหมครับนะสมบูรณ์ต้นเนี่ยสมบูรณ์มากนะฮะ เห็นไหมครับนะแล้วมีแตก ตาใบอีกเยอะนะนี่คือความสมบูรณ์ของต้น นะถ้าเราทำได้อย่างเงี้ยนะครับ หัวก็ยิ่งใหญ่
หนุ่มว่าคน
นะครับหัวก็ยิ่งใหญ่
เสียบ
แล้วระหว่างต้นเนี่ย
ล้มไป
อย่าลืม
ล้มนี้นาดหมด
นะ ระหว่างต้นเนี่ย นะ
แต่ที่จะเสียบกลางร่องเอาเสียบข้างร่อง
70เป็นอย่างต่ำ นะ70เป็นอย่างต่ำระหว่างต้นที่เสียบ70เป็นอย่างต่ำนะเห็นไหมครับถ้าเสียบเยอะนะฮะความสมบูรณ์ของมันโผล่มาจากดินนะ ต้นนี้ตั้ง2 4 6 6ต้น นะครับสมบูรณ์ทั้งนั้นเลยเสียดายทั้งนั้นเลย นะแต่ทำยังไงได้ นะขอให้ไว้แค่2ต้นเอาไว้ต้นที่ล่างที่สุดนะไว้ล่างที่สุดก็คือต้นนี้ นะอันนี้ออกไป นะออกไป หักออกไป นะครับ หักออกไป ต้นนี้หักออกไป นะครับ นะ หักออกไปนะครับไม่ต้องเสียดาย ไม่ต้องเสียดาย นะครับนะ หักออกไป นะ ครับอีก2 วัน 2-3 วันมาดูนะครับ ต้นจะอ้วนและใหญ่กว่านี้อีกนะครับต้นอ้วนและใหญ่กว่านี้นะก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับแล้วไม่ต้องเสียดายนะเพราะเราจะเพิ่มผลผลิตเอา หัวมันไม่ได้เอาต้นมันนะครับนะโอเคนะครับคลิปนี้ ให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับ